บางทีการที่เราเติบโตขึ้น เราอาจจะต้องการพื้นที่เงียบๆ เพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้นก็ได้ เราอาจจะต้องการพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องมีใครเข้ามาในชีวิตหรือก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของเราก็ได้ แบมได้เรียนรู้จากการเติบโตมาค่ะแม่ ว่าทุกอย่างในชีวิตนะคะ มันไม่สามารถอยู่ไปตลอดกาลได้ มีเกิดก็มีดับ แม้แต่ความสุขและความทุกข์ มันไม่มีสิ่งใดที่อยู่ยั่งยืนค่ะแม่ แบมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราอยู่เงียบๆนะคะ เราได้คุยกับตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น และได้เจอผู้คนสังเกตผู้คนมากขึ้น การที่เรานะคะ ใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ เราจะรู้ว่าหัวใจเราต้องการอะไร สิ่งที่เราจะทำเพื่อตัวเราคืออะไร เราจะไม่ได้หมกมุ่นกับเรื่องของเพื่อน การท่องเที่ยวที่มีเพื่อน หรือการออกปาร์ตี้กินเหล้าสังสรรค์ ที่เป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ตื่นมาก็ไปทำงาน กลับมาก็ไปเที่ยว มันก็คือเหนื่อยเสียพลังงานไปถูกต้องไหมคะแม่ ยิ่งแบมอายุเยอะขึ้น การที่อยู่กับความเงียบ การที่คุยกับตัวเอง มันทำให้น้องแบมรู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักอย่างถ่องแท้ รู้จักอย่างดี อย่างเช่น เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตอายุ ยี่สิบหก ปีคืออะไร และสิ่งที่เราอยากให้ชีวิตเราไปข้างหน้า มันคืออะไร และความสุขที่แท้จริงมันคืออะไร แล้วเราต้องการอะไรเข้ามาในชีวิต สรุปแล้วเราต้องการแค่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีความสุขในแต่ละวัน แล้วก็ยิ้มได้ในทุกช่วงโมเมนต์ แม้จะเป็นช่วงเศร้า ช่วงเสียใจ ช่วงไม่แฮปปี้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ได้ด้วยสิ่งที่เราเจอในแต่ละวัน ซึ่งเราจะไปหาเรียนรู้จากคนอื่นไม่ได้ และก็คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์เหมือนเราได้ จงภูมิใจที่ได้ใช้ชีวิต แม้เส้นทางนั้นจะไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ นี่แหละค่ะคือชีวิตจริง อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบเนี้ย มันต้องสมบูรณ์แบบ มันต้องได้ดั่งใจ เรากินข้าวยังกัดลิ้นตัวเองเลยแม่ ถูกต้องไหมคะ แล้วเราจะโหยหาความรักจากคนอื่นไปทำไม ในเมื่อความรักที่ดีคือรักตัวเอง การที่แบมอยู่กับความเงียบบ่อยๆรู้ไหมคะ แบมได้รู้จักตัวเองมากขึ้นยังไง เราได้ยินแม้กระทั่งเสียงลม เสียงหัวใจ เสียงบรรยากาศธรรมชาติ ซึ่งแต่ก่อนเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูสิ่งแบบนี้เลย เราหมกมุ่นแต่ปาร์ตี้ ท่องเที่ยว สังสรรค์ สุรา แอลกอฮอล์ แต่เมื่อเราโตขึ้นจริงๆ สิ่งที่เราต้องการก็ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่โหยหา มันก็คือสิ่งที่ทำให้แบมยิ้มได้ในแต่ละวัน ความเงียบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน อย่าไปกลัว เราต้องเผชิญหน้าเพื่อเราจะได้รู้จักตัวเองดีขึ้น ถ้าเราเงียบพอมีสติพอเราจะมานั่งทบทวนสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเราได้ดี และเราจะจัดการสิ่งเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่ไปไหนมาไหนคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว หรือมีความสุขได้ด้วยตัวคนเดียว อย่าไปคิดว่าเขาคนนั้นไม่มีใครคบ แต่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ชีวิตเราเลือกได้ เลือกที่จะเป็น เลือกจะเที่ยวได้ จะมีใครสักกี่คนวะแม่ ที่สามารถนั่งกินข้าวคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ แม่รู้ไหมทำไมแบมถึงทำแบบนั้นได้
สวัสดีค่ะแม่แม่น้องแบมมาอัปเดตนะคะการที่
เพราะความเงียบ แบมฟังเสียงหัวใจตัวเองเป็นหลัก
มาอยู่ภูเก็ตห้าเดือนแล้วแม่แม่จ๋า
แบมไม่ได้ฟังสิ่งรอบข้าง
เป็นยังไงบ้างน้องแบม
ไม่ต้องรอเพื่อน
ไม่เคยอัปเดตรายงานแม่แม่ฟังเลย
ไม่ต้องรอวันพร้อม ไม่ต้องรอวันที่
ก็คือทุกอย่างลงตัวดีค่ะแม่
สวยไม่ต้องรอวันที่
นะคะใกล้จะเข้าหน้า high season แล้วเนาะ
ต้องแต่งหน้าดีๆแต่งตัวดีๆ
อ่า ตุลาธันวามกรากุมภา
อยากไปไหนมีมอเตอร์ไซค์แว้นไปได้เลย
น้องแบมก็ผ่านช่วงที่
อยู่ที่ว่าเราจะไปหรือไม่ไป
low season มาก็
อย่าให้ใครมาบงการชีวิตเราควบคุมชีวิตเรา
ทำงานที่เดิมค่ะก็คือร้านยา นะคะแม่ค่ะ
จงใช้ชีวิตด้วยชีวิต
วันนี้นะคะน้องแบมเป็นวันหยุดนะคะ ก็ออกมาใช้ชีวิตนะคะ
ที่เราคาดหวังและต้องการที่จะเห็นเราเป็นในเวอร์ชั่น
พาแม่มาดู ร้าน
ที่ดีในแต่ละวัน
แล้วก็ช่วงนี้ก็คือ
อย่าคิดว่าการที่เรา
ทุกอย่างโอเค
จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ
happy ดีค่ะแม่นะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อาจจะมีช่วงทุลักทุเลนะฝนตกบ่อยภูเก็ต
การที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะ
มันเป็นเมืองที่ฝนตกเยอะนะคะแล้วก็ ปลอดโปร่งแจ่มใสนะคะ
เรียนรู้จากใครได้นอกจากเรียนรู้ด้วยตัวเรา
เลยวันหยุดน้องแบมก็เลยพาออกมาใช้ชีวิตค่ะ
การอยู่กับตัวคนเดียวความเงียบ
แล้วใครที่อยากมาอยู่ภูเก็ตนะคะน้องแบมแนะนำให้
เราจะได้รู้จักตัวเอง อย่าไปกลัว
เตรียมตัวก็คือ
เราไม่ใช่ไม่มีใครคบ
นะคะ หาความรู้แล้วก็
แต่เรา เลือกที่จะเป็นแกะดำในฝูง
ให้ได้ภาษาอังกฤษก็ดีค่ะตอนนี้
จงเฉิดฉายในพื้นที่ของตัวเอง
ได้ภาษาอังกฤษเราก็สามารถเลือกงานได้
ถึงแม้พื้นที่เหล่านั้นจะไม่มีใครสนับสนุน
ส่งเรซูเม่ลงมาก่อนก็ได้นะคะ
จงมีความสุขในแต่ละวัน
หรือว่าเข้าไปใน ภูเก็ตออนไลน์
และยิ้มได้ในแต่ละช่วงโมเมนต์นั้น
ภูเก็ตออนนะคะแม่แม่
แบมเข้าใจแหละว่าทุกคนไม่สามารถมีความสุขได้ตลอดเวลา
แล้วก็ลองส่งเรซูเม่ได้เลยเพราะว่าช่วง หน้า high season นะคะจะมี
แบมก็เป็นคนคนนั้น
นักท่องเที่ยวลงมาเป็นจำนวนมากนะคะเพราะว่าที่ภูเก็ตมันจะมี
ที่ไม่สามารถมีความสุขได้ตลอดเวลาเช่นกัน แบมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีจิตใจ
เกาะพีพีเกาะไอแลนด์
มีความรู้สึก
ขี่ช้างนะคะอาหารสัตว์จะมีทุกอย่างเลย
มีความคาดหวัง ซึ่ง พวกเนี้ยมันคือ
ที่สามารถ ให้ดึงดูดชาวต่างชาติได้
สิ่งที่ ทำให้เรา
จะดำน้ำดูปะการัง
เสียใจแล้วก็มีความสุข
อย่างนี้ก็ได้ค่ะแม่ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นๆ
ใครที่แบบว่า
แต่ถ้าเราอยู่กับตัวเองอยู่กับ
อยากออกมาใช้ชีวิตนะคะอยาก
ความเงียบเราจะรู้ว่า แท้จริงแล้ว
story ชีวิตนะคะกับประสบการณ์กับตัวเองมากขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราก็ไม่สามารถเอาไปได้ถ้าวันนั้นมาถึง
น้องแบมแนะนำให้ หาวิชาชีพอื่นทำก็ดี
ที่เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้
อย่างเช่น
มันก็เป็นแค่ความทรงจำแค่ช่วงเวลาหนึ่ง
ไปเรียนเกี่ยวกับการเสริมสวย ไปเรียนเกี่ยวกับการตัดผมเรียนเกี่ยวกับการทำเล็บ
แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ
หรือว่าไปหาวิชาชีพที่สามารถ
ว่าเราเป็นคนเดียว ที่ ดีกว่าเมื่อยี่สิบสามสิบ
สร้างเงินได้ อย่างเช่น
ปี เราเป็นคนเดียวที่
นวดนะคะ ไปเอาใบนวดมาก็แล้วแต่ชั่วโมงนะคะ
มีประสบการณ์ experience ในแบบของเรา แม่ไม่ผิดหรอกที่จะเลือกใช้ชีวิต
ถ้าเป็นงานที่จุกๆนะคะทุกคน มันจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับต่างชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่ไม่ผิดที่จะเลือกตัวเองก่อน แม่ไม่ผิดที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองหรือรักตัวเอง
งานที่ทำเกี่ยวกับต่างชาติคืออะไรน้องแบม ก็คือหนึ่งก็คือเราจะคลุกคลีกับต่างชาตินะคะ
ใครที่มาบั่นทอนจิตใจหรือไม่ให้ค่าแม่ แม่อย่าไปสนใจเขาเถอะนะ
สอง เราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ
เขาไม่ได้รู้จักเราดีเท่ากับที่เรารู้จักตัวเอง
สาม เราต้องกล้าแสดงออกค่ะ
มองกระจกสิคะแม่
ทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นมานะคะ
คนที่อยู่กับเราจริงๆก็คือตัวเราไหม
มันอยู่ได้ก็คือด้านได้อาจ
และสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรความวุ่นวายที่
แม่ นะคะช่วง high season ก็จะมีต่างชาติ
มาจากคนอื่น
ลงมาเยอะแต่ว่าช่วงนี้มัน
หรือ
low season เนาะเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนสุดท้าย
คำนินทาใส่ร้ายจากคนอื่นที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ได้หาตังค์ให้เราใช้ แม่แม่เชื่อหนูนะ ไม่มีใครสนใจชีวิตเราขนาดนั้น ทุกคนต่างดิ้นรนเพื่ออยากมีชีวิตที่ดี อยากมีความสุขในโมเมนต์ที่ตัวเองคิดและก็ฝันไว้ เราอย่าไป โฟกัสแม้แต่คำพูดที่ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจพูด หรือเป็นคำพูดที่ไม่ได้คิดอะไร แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ปล่อยวาง แล้วก็อยู่กับตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถยึดติดเป็นของของเรา หรือว่าความรักนี้เป็นของของเรา ร่างกายนี้เป็นร่างกายของเรา ความสวยนี้เป็นความสวยของเรา สักวันหนึ่งเราก็ต้องคืนสู่พื้นแผ่นดิน สักวันเราก็ต้องโรยลา ความสวยที่ดีก็คือความสวย จากความรู้ จากทัศนคติ จากคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะไม่ยอมเห็นตัวเองบาดเจ็บ หรือร้องไห้กับคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่ากับเรา จงกดเก็บแรงผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ไว้เป็นแรงกระเพื่อม ทำให้ชีวิตเราดี พัฒนาตัวเองไปในแต่ละวัน วันนี้อาจจะเดินช้าหน่อย แต่เราเดินไม่หยุด มันก็มีโอกาสที่เราจะไปถึงจุดมุ่งหมาย อย่าคิดว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข หรือเราไม่สามารถมีความสุขได้ถ้าเราเดินไป ในทางที่ไม่มีใครเดินตาม ทุกความสำเร็จ ทุกความทะเยอทะยาน ทุกความบ้าบิ่น มันคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในแต่ละวันด้วยประสบการณ์ที่เลวร้าย ด้วยประสบการณ์ที่ดีที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิต มันหล่อหลอมให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด วันนี้อาจจะร้องไห้ แม่เชื่อหนูสิ วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่มีความสุขและยิ้มได้ในแต่ละวันก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน มันไม่มีอะไรมั่นคง มีได้ก็หมดได้ แต่สิ่งที่จะอยู่ได้ก็คือ ความรัก ความเมตตา ความเห็นคุณค่าในตัวเอง ความให้เกียรติคนอื่น การที่เรารู้จักตัวเอง เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร ขอให้เป็นวันที่ดีของแม่ๆทุกคนนะคะ Have a good day.